พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร หรือว่าวันใดเธอยังคงเหมือนเดิม
ไปจดทะเบียนกันพรุ่งนี้เลย
ทำอย่างนั้นได้ยังไง คนเขาจะได้นินทากันทั่วบ้านทั่วเมืองสิ
สวัสดีครับคุณพ่อ คือ ผมแค่อยากให้พิมพ์เนี่ย เขาสบายใจนะครับ
ไม่แต่งไม่ได้นะยังไงมันก็เป็นประเพณีไม่อย่างนั้นเนี่ย ญาติพี่น้องเขาตำหนิเราได้
เรื่องนั้นเนี่ย ตัวผมเองไม่มีปัญหาหรอกนะครับคุณแม่ อยู่ที่คุณพ่อมากกว่าครับ ว่าคุณพ่อเนี่ย จะยอมยกพิมพ์ให้ผมหรือเปล่า
ว่ายังไงล่ะคะคุณ คราวนี้เนี่ยอยู่ที่คุณแล้วนะ
นะคะพ่อ
ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะครับ
ก็ได้ นี่ผมเห็นแก่ลูกสาวผมหรอกนะ ที่เขารักคุณมาก
ผมต้องกราบขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ ผมสัญญาครับ ว่าผมจะไม่ทำให้คุณพ่อต้องผิดหวังอีก
อะไรนะ นี่จะแต่งกันอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ คราวนี้แม่ห้ามป่วยห้ามตายแล้วนะ
ทำไมยะ
อ้าวถ้าแม่เป็นอีกเนี่ยคนเขาจะหาว่าแม่แกล้งอะสิคะ
โอ้ ยายคนนี้ ไอ้เรื่องจะเป็นจะตายเนี่ยมันเลือกเวลากันได้ด้วยเหรอ
ไม่นะครับ ครั้งนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะว่าคุณแม่ก็ดูแข็งแรงดีนี่ครับ
อืม แต่ว่า แม่ไม่ไปไม่ได้เหรอ
อ้าวทำไมล่ะแม่ แม่เป็นแม่ลูกชายแต่งงานจะไม่ไปได้ยังไง
ก็ฉันไม่สบายฉันป่วยอยู่ไม่เห็นเหรอเกิดฉันไม่เป็นอะไรตายอยู่กลางงานเขาเขาก็ด่าฉันอีกอะสิ
แม่ นี่แดงว่าแม่เล่นแง่เกินไปเปล่า
เล่นแง่อะไรยะไอ้แดง ไม่มีฉัน เขาก็แต่งกันได้ยะ
เอาหน่าแดง อย่าเถียงกันเลยผมว่าเราออกไปทานข้าวกันดีกว่านะครับกลับมาจะได้ไม่มืดมากนะ ไปไปกันเถอะไป
ก็ อืมแม่ไม่อยากไปอะลูกคือแม่อิ่มแล้วอะแม่ไม่หิว
อ้าวแม่ แต่เมื่อกี้ที่หนูโทรมาแม่บอกแม่หิวนะ
ก็ตอนที่แกโทรมาฉันหิวอะตอนนี้ฉันอิ่มแล้วอะ
ไปเถอะครับคุณยาย คุณพ่อจะพาไปกินสุกี้อร่อยมากเลยนะครับ
ไปเถอะนะลูกนะยายอิ่มแล้วนะลูก ไปไปเถอะลูก
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับไปพวกเรา
จ้าลูกไป
แม่เอาอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูซื้อมาฝาก
ไม่เอา
ไม่เอาจริงๆนะคะคุณยายเดี๋ยวเกิดตอนกลางคืนหิวขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวจะไปลมเอานะครับ
อืมไม่เป็นไรลูกตั้มกินเผื่อยายด้วยนะครับ
อ่า
ไปเถอะลูกไป
ไป
คุณยายขาคุณยายไม่ออกไปกินข้าวกับเขาอะแล้วจะกินอะไรคะที่บ้านไม่มีอะไรให้กินนะ
แกไปเอาขนมหม้อแกงที่อยู่ในตู้เย็นมาให้ฉัน
โอ้ได้ยังไงล่ะคะคุณยายคุณทีสั่งห้ามกินไง
ห้ามห้ามอะไรกัน ตอนเนี้ยเขาไม่สนใจอะไรฉันแล้วเขาสนใจแต่เมียเขา
อืมแต่ว่าคุณ
ไม่ต้องพูดมากฉันหิวแล้วนะตอนนี้หิวมากด้วยแกไปเอาขนมหม้อแกงมาให้ฉันกินไป
ค่ะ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 ใจเย็นนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะโอ้โหตายแล้วเกลี้ยกล่อมนะ
หวังว่าคราวนี้ คงได้แต่งแน่นะ
ครับท่าน ผมรับรองเลยครับครั้งนี้เนี่ย ผมจะไม่ออกจากงานแต่งไปไหนเลยครับ
ผมขอให้ทั้งสองคน สมหวังกับชีวิตใหม่นะ แล้วพิมพ์ล่ะ เห็นว่าจะลาออกจากงานเลยเหรอ
ค่ะท่าน พิมพ์จะได้ไปเป็นแม่บ้านให้พิธีได้อย่างเต็มตัวไงคะ
ตามใจ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมเข้าใจทั้งสองคนดี แต่ว่ากัปตันธีระเนี่ย ผมไม่ให้ออกนะ
ผมไม่ออกหรอกครับท่านผมรักอาชีพนักบินครับ
ดีมาก เอาล่ะถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมต้องขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปประชุมต่อที่กระทรวงคมนาคม
ถ้างั้นเราสองคน ลาก่อนนะคะท่าน
อืม ขอให้โชคดีมีความสุขนะ เจอกันวันแต่ง
ครับ ขอบคุณมากครับงั้นผมลาแล้วครับ
อ้าวได้การหรือยังจ๊ะ ไปให้ได้นะคะ
เจอกันที่งานนะ
ค่ะไปให้ได้นะคะ
ไปแน่นอนอยู่แล้วจ้ะ กัปตันคะขอให้กัปตันกับคุณพิมพ์มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าใครไม่มีบินน่ะไปให้ได้นะเจอกันที่งาน
สามัคคีคือพลัง ที่ฉันเรียกพวกเรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันในวันนี้ เพราะว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ
พี่ยินดามีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกมาเลย
ถ้าเรื่องงานบุญฉันเต็มที่
จะให้ฉันทำบุญเท่าไหร่ก็ว่ามาเลยพี่จิน
งานนี้ไม่ใช่งานบุญ แต่เป็นงานบาป
เฮ้ย นี่ถ้าให้ฉันไปฆ่าคนตายฉันไม่เอาด้วยหรอกนะฉันกลัวติดคุกตอนแก่
เออใช่
เออเออใช่ไม่เอาไม่เอาใช่
ไม่ใช่ ฉันต้องการแยกน้ำออกจากปลา
ฮะ อะไร เออ โอ้โหพี่จิน พูดจาวกวนทำไมเนี่ย จะให้ทำอะไรกันแน่จะให้ทำอะไรบอกมาเลย
อืมใช่พี่จินนั่นน่ะสิเข้าเรื่องเข้าราวสักทีน่ะ
คืออย่างนี้ ฉันต้องการล้มเลิกงานแต่งงานลูกชายฉัน
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
โธ่พี่จินเด็กเขารักกันก็ปล่อยเขาไปเถอะ
เออนั่นน่ะสิ
ใช่ใช่พี่จิน
ขัดขวางครั้งนี้ได้ครั้งต่อไปมันก็ต้องมีอีกใช่ไหม
ใช่แล้วมันเป็นบาปเป็นกรรมแก่พวกเราพวกเราก็แก่แล้วนะพี่จินนะ
น่ะสินี่หมายความว่าจะไม่ช่วยฉันใช่ไหมเนี่ย
เออ
นี่พี่จินถ้าเป็นงานบุญอะฉันเอาด้วยนะถ้างานบาปยังไม่เอาหรอก
ยายชาย
อย่างนั้นฉันก็ขอตัว
ฉันก็เหมือนกันนะพี่จินฉันต้องขอโทษนะพี่จินนะฉันเองก็ไม่เอาเหมือนกันนะนะคะ
ใจร้าย
ใจดำ
อำมหิต
ไป ไปเลยไปกันให้หมด นี่เราก็ถึงได้ว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก ฉันจะต้องล้มงานนี้ให้ได้ ที่ช่วยแม่ด้วย